สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร แนะนำตัวละคร แพรามัด ก็คือมังกรที่ได้ทำข้อตกลงกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ให้คัดสรรหญิงพรหมจารี เพื่อเป็นเครื่องสังเวย เขาค่อนข้างชอบผู้หญิงบริสุทธิ์ เป็นพวกกิน แล้วเขาก็อายุยืนด้วยเช่นกัน มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวก็คือ จะเห็นได้จากครีบหาง ซึ่งมันจะกลับด้านกัน เป็นลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็เป็นมังกรที่ค่อนข้างอยู่มานาน ได้ทำข้อตกลงกับหมู่บ้าน เพื่อให้ตัวเองสบาย ไม่ต้องออกล่า แล้วก็มีอำนาจเหนือหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่แล้วมังกรตัวนี้ก็ต้องมาเจอกับอากาเป้ ซึ่งเขาก็ไม่พอใจกับการปรากฏตัวของอากาเป้ แล้วก็ถูกสังหาร เป็นมังกรที่ไม่ค่อยโดดเด่น ก็แค่อายุยืน แล้วก็มีสมองอยู่หน่อยหนึ่ง ในการดูแลความแข็งแกร่งนั้นไม่ต้องพูดถึง ก็เป็นมังกรระดับหนึ่ง เป็นมังกรที่มังกรก็คือมังกร ก็แค่นี้แหละ